วันนี้มาตัดกิ่งตอนต้นเยลลี่มากมายหลายกิ่งทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ต้นเยลลี่มีใบที่มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติมีคลอโรฟิลล์ที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ด้วยประโยชน์เบื้องต้นอย่างนี้ต้นเยลลี่ กิ่งเยลลี่ กิ่งตอนและต้นเล็กๆ จึงถูกส่งออกจากบ้านทุกๆสัปดาห์ ไปยังเพื่อนๆที่ต้องการนำต้นเยลลี่ไปปลูกที่บ้าน วันๆเดี๋ยวนี้ย่าย่าจึงส่วนมากอยู่ในสวนกับต้นเยลลี่ ไม่ค่อยได้ทำคลิปมากเท่าที่ควร เพราะเวลาไม่พอนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้จึงมาตัดต้นเยลลี่ที่ตอนกิ่งไว้นะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นเยลลี่หรือต้นเฉาก๊วย มีคลอโรฟิลล์ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ กิ่งตอนเหล่านี้จะถูกนำส่งไปยังเพื่อนๆทุกคนที่สั่งกันมานะคะ หลายคนก็อยากจะนำไปปลูกไว้ที่บ้าน เพราะสะดวกในการที่จะนำประโยชน์จากใบเยลลี่มาใช้ในแต่ละวัน นี่คือกิ่งตอนที่ตัดวันนี้นะคะ ตัดได้หลายกิ่งทีเดียว ตอนไว้ช่วงหน้าฝน และทิ้งระยะไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะมีรากเกิดขึ้นเต็ม คือตอนกิ่งเยลลี่หน้าไหนก็ได้นะคะ เมื่อช่วงหน้าฝนช่วงหน้าร้อน กิ่งเยลลี่ก็จะแตกรากให้เราประมาณหนึ่งเดือน ก็มาตัดกิ่งนั้นเพื่อไปปลูกต่อนะคะ อาจจะปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถาง แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน วันนี้แดดร้อนมากเลย หอบกิ่งเยลลี่มานั่งทำที่ชายคาบ้านดีกว่าค่ะ มาดูกิ่งนี้กันดูสิรากยาวนะคะ รากยาวมากนะคะ นี่คือกิ่งที่สมบูรณ์แล้ว เราต้องรีบตัดมาทันทีเลย ถ้าปล่อยต่อไปที่ต้นนะคะ ตุ้มตอนนี้แห้ง ต้นเยลลี่ก็จะชะงักการเจริญเติบโต ทุกๆตุ้มตอนนะคะ ทุกๆกิ่งก็จะมีรากออกมาเต็มไปหมดแล้วค่ะ ที่จริงต้นเยลลี่กิ่งเหล่านี้ต้องตัดมาก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ สิบห้า วัน แต่เผอิญยุ่งมากไปหน่อย จึงปล่อยให้รากเต็มตุ้มตอนนะคะ อย่างนี้รากเต็มตุ้มตอนต้องรีบตัดแล้วทันทีเหมือนกัน เพราะหากปล่อยไว้นะคะ ตุ้มตอนแห้ง พอแห้งกิ่งเยลลี่เหล่านี้ก็จะเริ่มเหี่ยวนะจ๊ะ เมื่อได้กิ่งเยลลี่มาแล้ว ก็ต้องมาตัดพลาสติกและ cable tie ที่ผูกมัดไว้ออกนะคะ เพื่อนำกิ่งเยลลี่เหล่านี้ไปปลูกต่อไป อ่ะ นี่เลยตัดแบบนี้นะคะ อ่ะ ตัด cable tie ออก ดึงพลาสติกที่ห่อหุ้มออกอย่างเบามือนะคะ นี่ไงคะ หากเราดึงแรงๆรากก็จะกระทบกระเทือนได้นะคะ เพราะเป็นรากที่โผล่ออกมาแล้ว เต็มถุงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ดูสิคะ แห้งแล้วนะคะ นำกิ่งนี้ไปแช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ย่าเคยแช่นานถึงหนึ่งวันนะคะ เพราะบางครั้งเรายุ่งไปทำอย่างอื่น ก็แช่วางไว้ก่อน จึงจะนำไปปลูกในขั้นตอนต่อไป การแช่น้ำจะทำให้รากมีความชุ่มชื้น กิ่งตอนจะฟื้นตัวได้เร็ว หลังจากนำไปปลูกลงกระถางหรือลงดิน นี่ค่ะ นี่รากนะคะ ก็แช่ไว้อย่างนี้ แช่ทิ้งไว้อย่างนี้เราก็ไปเตรียมขั้นตอนอื่นนะคะ บางครั้งก็ยุ่งอยู่ บางครั้งก็มีลืมนะคะ ก็คือแช่ไว้เป็นวันเลย นึกขึ้นได้อีกทีหนึ่ง เวลามันก็ร่วงเลยไปหลายชั่วโมงแล้ว เมื่อมีต้นเยลลี่อยู่ที่บ้าน เราก็สามารถเด็ดใบมาทำเป็นวุ้นเยลลี่ หรือทำเป็นน้ำเยลลี่ดื่ม ในกรณีที่วันนี้เราทานผักน้อย หรือทำเพื่อเป็นอาหารว่างอาหารหวานก็สะดวกมากเลยนะคะ มีปลูกกันไว้สักต้นสองต้นคงไม่เปลืองพื้นที่ของบ้านเท่าไหร่นะคะ ปลูกลงกระถางหรือปลูกลงดินก็ได้ค่ะ และเพื่อนๆจะสามารถทำวุ้นเยลลี่จากใบเยลลี่ล้วนๆได้อย่างนี้นะคะ ตัดเป็นชิ้นๆพอคำ จะทานมื้อไหนก็เลือกเอาตามความสะดวกกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย